ครับสวัสดีครับก็มาอยู่กับช่อง Mamajo Wiki กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับก็หลังจากที่ Boss Attack นะครับกิลทาโร่เนี่ยถูกทำให้ passive ของมันไม่สามารถใช้ในโหมด Boss Attack ได้นะครับ ผมเนี่ยกิลทาโร่ ใช้ไม่ได้แล้วนะใน Boss Attack นะครับ passive ไม่ทำงาน dev เขาจัดมานะ <laughs> เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเนี่ยมันจะเป็น พันล้านเลยนะ พันสองพันสามพันล้าน5,000 ล้านก็มีนะที่ผมเห็นมา ถ้า บางคนก็สงสัยนะว่า ไม่มีกิลทาโร่แล้วจะเอาตัวอะไรไปเล่นดี หลายๆคนก็อาจปั้นเอสคานอร์อันดิโอเนี่ย จอนนี่เนี่ยก็ตัวดีนะครับอะไรพวกนี้ตัวดีหมดเลยแล้วก็บางคนแบบผมไม่มีเอสคานอร์ทำยังไงผมไม่มีตัวนู้นตัวนี้ แบบ มีแค่ตัวนี้ตัวนั้นหาตัวไหนมาเล่นดีแนะนำหน่อย เนี่ยครับอันนี้ผมก็จะมาแนะนำชินนะครับชินจิของเรา นี่ ตัวที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะว่ามันเอามาเล่นในโหมดนี้เนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะครับทุกคน นี่ โดยชินที่ผมจะนำมาเล่นเนี่ยมันจะเป็นชินโซเวเลตนะครับ เพราะว่า ข้อดีของมันเนี่ยคือค่าอัพถูกแล้วก็ ความลับมันเลยคือสิ่งนี้นะ นี่ ulti มันนะเดี๋ยวเขาไปดูในเกมดีกว่า มาครับก่อนอื่นผมก็จะอัพดีโอไปก่อนนะ อัพให้ขั้น5เหมือนเดิม ตรงส่วนนี้อาจจะไม่ได้มา บอกการใช้สูตรกันเยอะนะว่าแบบผม ลงในรูปแบบไหนอะไรยังไงเพราะว่าแต่ผมจะทำให้ดูคร่าวๆนะเพราะว่า คลิปนี้เนี่ยที่อยากให้มาเห็นเนี่ยจะไม่ได้มาทำ damage สุดให้ดูแต่จะมาให้ดูว่าชินเนี่ยมัน ใช้งานยังไงนะ ครับจอห์นนี่เป็น1นะ แล้วผมจะรอเงินสัก 6,500 นะแล้วก็ auto play เพื่อเรียกพวกนี้พร้อมอุตะนะ เรียกไป แล้วก็ปิด auto play นะ จังหวะนี้เนี่ยผมก็จะสแปมอุตะเหมือนเดิมนะครับแล้วผมก็จะขายอุตะแล้วก็เรียกมาใหม่เหมือนเดิมนะ และจังหวะนี้ผมก็อัพชินเลยนะ โดยชินเนี่ยมันสามารถใช้แทนเอสคานอร์ได้เลยนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยเอสคานอร์อาจจะ damage ไปได้ไกลกว่าแต่เงินเนี่ยมันใช้ค่อนข้างแพงบางคนอาจจะ เลือกเล่นมันอาจจะไม่สะดวกนะแต่ชินเนี่ยมันใช้ค่าอัพถูกแล้วก็ damage เนี่ยก็แรงเหมือนกัน แล้วก็มันใช้แทนเอสคานอร์ได้เพราะมันแบบ มันมี heal นะ อัพไป ผมก็จะขายชินตัวเก่าเลยนะรีบเรียกชินออกมาเลยนะ แล้วก็รีบกด ulti นะ กด ulti ยังไงก็ได้ให้ได้ก่อน80วินะครับประมาณก่อน81วินะ จะเห็นได้ว่า damage มันขึ้นมา15ล้านแล้วนะครับ ก็คือ ไอตัวของ เจ้าชินเนี่ยมันจะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ulti ของมันจะทำ damage 10% ของเลือดศัตรูนะ ก็คือบอสมันเลือด100 ล้านมันก็ทำไป10ล้านเลยนะ damage มันก็จะรีดได้ดีมาก ส่วนนี้ก็จะอัพจอห์นนี่ไป ปึ๊บ เรียกมา แล้วก็เดี๋ยวอัพอูตะแล้วก็สแปมรัวๆเลย นะจะสังเกตได้ว่าชินเนี่ย damage 26 ล้านแล้วนะ ค่าอัพก็ถูกด้วยนะทุกคนแล้วก็ damage มันก็แรงนะตัว damage แบบ pure ๆของมันนะ แล้วกด ulti ไปอีกก็10ล้านแล้วมันข้อสำคัญของมันมันไม่ได้อยู่ที่แค่มัน10ล้านนะ มันกด ulti ได้2รอบนะที่ผมให้นำมาใช้เนี่ย ขั้นต่ำคือคุณก็การันตีว่าคุณแบบได้20ล้านแน่ๆอ่ะอันนี้ผมลืมปล่อยโจลูโน่เพิ่มนะ damage ก็อาจจะหายไปเยอะอยู่หรือเปล่า อ่ะแล้วกดไปอีกรอบปุ๊บ โอ้โห ตัวชิน โอ้โหได้น้อยเลยตานี้ผมลืมปล่อยโจลูโน่นะทุกคนเดี๋ยวลองกันใหม่นะ ว่าจะได้เยอะกว่านี้หรือเปล่านะ โจลูโน่นี่แนะนำให้มีนะครับทุกคนเพราะว่า ไม่ว่าคุณจะใช้ตัว DPS เป็นตัวไหนเนี่ยโจลูโน่เนี่ยควรจะมีไว้ด้วยนะ เป็นแบบ เป็น buff อะไรก็ได้นะโจลูโน่ขอแค่เอามาติดสถานะก็พอนะทำให้บอสมัน โดน damage แรงขึ้นนะครับ ไป รอบนี้ผมจะพยายามไม่ลืมปล่อยโจลูโน่นะ เดี๋ยว damage หายอีก นี่นะ ตัวชินมันก็ไม่ตายง่ายๆนะทุกคน เพราะว่า มันมี การฮีลนะ ก็ช่วยให้มันเอามาใช้แทนเอ็กคานอร์ได้แบบจริงๆจังๆเลยนะ อ่ะ อันนี้ชักจะ <laughs> ผมลืมสแปมอูตะ ต้องลืมอะไรสักอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งตลอดนะ damage อาจจะหายอีกแล้ว แต่ครั้งนี้ผมไม่ลืมโจลูโน่แล้วนะ แต่ก็เรียกช้าอยู่ดี แต่ลืมสแปมอูตะนะทุกคน ไปจอนนี่ ต่อจากนี้เราก็ไป สแปมอูตะแล้วก็อัพด้วยนะ ดูเหมือนจะค่อนข้างแย่ละ ก็คอยเช็คด้วยนะครับทุกคนว่า ชินจิ ability มันกดได้หรือยังนะ อุตะ อีก6วินะ ก็กดไปเลยนะ ดู damage ชินนะ 60 ล้านนะ ทำไมไม่ตี damage ชินตัวชินตัวเดียวก็จะ60 ล้านแล้วนะ ก็ดูนะ 319 ล้านนะครับทุกคน แต่ว่ามันสามารถทำได้ประมาณ 400 ล้านนะเซตเนี้ย ขึ้นอยู่กับจอห์นนี่นะครับทุกคน ถ้าขึ้นอยู่กับอูตะไม่ลืมปล่อย โจลูโน่ไม่ลืมปล่อย แล้วก็จอห์นนี่เนี่ยคีบ่อยๆนะครับ ถ้าจอห์นนี่คีให้บ่อยๆเนี่ยก็ถึง 400 กว่าล้านได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็เอามาให้ดูแบบว่าชินจิเนี่ยมันทำ damage เนี่ย ก็ 60 ล้านได้เลยนะทุกคน มันการันตีแบบ 50-60 ล้านได้เลยนะ ก็ให้มาดูว่าถ้าไม่มีเอ็ดคานอไม่มีตัวนู้นตัวนี้ใช้ก็ลองมาแบบ แต่เรามีแบบไป FK บอสรัดอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ก็ลองเอาชินจิมาปั้นมาใช้ได้นะทุกคน มันเป็น support ที่นำมาเล่นในโหมดเนี้ยคือค่อนข้างดีมากเลยนะ เพราะว่ามันการันตี damage สูงมากเลยนะ ตัวมันตัวเดียวเนี่ย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืม Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ